สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแก่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆด้วยนะคะ ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องเจอได้บ่ได้ดอกไม้มาให้เธอยังเห็นบางครั้งเฮานั่งคุยกันก็ยังว่าสุขสักพักพิงอิงลังนั่งจำได้เด้อบ่ลืมดอกว่าสายเด้อกันพ่อวันนั้นแก่ไขหัวใจได้มอบให้นางกุหลาบสีแดงหลังวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไหมจันบ่ยอมซองมาได้เห็นสลอนมาได้เห็นสลอนกระจันจนบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้เดินอาจะลงลงคืนดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนซ่านบ้านเก่าไม่เห็นหน้าเจ้าเด้อเจ้าอย่าร้องให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางฟังจะวางไม่ใจส่งขึ้นเด้อน้องให้ส่งคืนเด้อนางน้องเออ Thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรรถไฟหัวใจทุกดวงขอบคุณความฮักทุกทุกคนกันแล้วกันครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาของหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ขอบคุณบ้านฮักสุขุสุขคนกันแล้วกันครับ ขอบคุณบอสโจขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีที่สู้มาด้วยกันหนึ่งปีเด้อขอบคุณทีมงาน พี่ๆน้องๆ ศิลปินทุกคนทุกคนกันแล้วกันครับ ศิลปินทุกคนอย่าเพิ่งลงเวทีเด้อถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะครับศิลปินทุกท่านเด้อถ่ายรูปหมู่น้ำกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงเวทีนะครับ
ครับ กลับบ้าน อันนี้ไปไหนไปขอนแก่น ไปขอนแก่น ศิลปินจะถ่ายรูปหมู่นะครับ
ครับลูกต้นน้ำเห็นไหมครับ เห็นบ่เห็นบ่ ขอบคุณครับพี่ออกัสครับขอบคุณครับพี่ นี่ลูกต้นน้ำลูกเดียว ขอดูมานะหน่อยมานะที่ไหนล่ะ มานะเสื้อสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราเราเราหาลูกก่อนเด้อ เดี๋ยวหาลูกก่อนหาลูกก่อนลูกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยนู่นนะครับอยู่ข้างหลังครับไม่เห็นนะครับ นู่นนู่นครับเสื้อสีน้ำเงินครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับลูกมานะครับนี่นี่คนนี้ครับ เสื้อสีน้ำเงินครับหมวกสีน้ำเงินเด้อ ลุงหญิงไม่ได้ออกมาครับลุงหญิงเข้าเต็นท์แล้วครับ ลุงหญิงเข้าเต็นท์แล้วเด้อ ลุงหญิงเข้าเต็นท์แล้วลิงน้อยนี่ลิงน้อยเข้าเต็นท์แล้วจ้า อ่าเข้าเต็นท์แล้ว ไปครับสีแดงตาม น้องฟิล์มไปน้องฟิล์มไหนอ่ะ โอ้ยโยงครับโยงหลังครับโอ้ยครับ เนี่ยไม่เห็นแล้วครับ
ประทับใจที่สุดนะครับ
ข้างไม่แก้มข้างหลังครับน้อง
ดีใจกับศิลปินทุกท่านนะครับ ได้มาลัยเต็มคอ
ใจเด้อถึงชูใจไปถ่ายน้องเอิญหน่อย น้องเอิญนะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปหลังเวทีครับเดี๋ยวตามไปหลังเวที เดี๋ยวจะตามไปหลังเวทีนะครับเด้อ อันนี้อันนี้อันนี้เอานี่ก่อนครับเดินหาหาขอเลขกีฬาเดียวโอ้ยเดินอ้าวงวดนี้เอาไปเลยครับ เอ่อสองห้าเอ่ออะไรวะเอ่อห้าสองศูนย์ครับสองศูนย์ห้าอะไรประมาณนี้ครับ ครับ เอ่อ ผมขอสอบถามเลยครับ หนักพอไหมครับ เอาเอาว่าครั้งนี้บ้างนะ ขอครั้งนี้บ้างครับ
หนักโคตรเอา
โอ้ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับสามพันครับสามพัน อ่ารักเลย
ฤดูกาลแล้วเดี๋ยวก็เปิดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย
วัดศรีมณฑลมาลัยเต็มคอเลย น้องปันปันก็ได้เยอะนะครับ มาลัยเยอะ เข็มนะครับ พระเอกเข็มเนี่ย น่าจะ แสนขึ้นนะครับ มาลัย คนต่างชาติก็มาดูนะครับ ดูหมอลำ บรรยากาศหลัง เต้ยลาเสร็จนะครับ แฟนคลับก็ยังไม่ไปไหนนะครับ แฟนคลับก็ยังอยู่ให้กำลังใจ คิดดูนะครับ บริเวณใหญ่มากนะครับ บริเวณกว้างมาก แต่เมื่อคืน คน เยอะนะครับ น่าจะหมื่นกว่าคน
ใครบอกใครบอกคนแถวบ้านมาคนเดียว
ฮะ
ใครบอกคนแถวบ้านมาคนเดียวมาโผล่เพื่อนเจอเพื่อนจะได้เนาะ
เยอะไหม
โอ้คนมันเต็มเต็มพื้นที่เลย
<laughs>
เห็นเมื่อกี้คุยเรื่องเครื่องเสียง ยังไม่เร่งเลย
เออ
กระดิกไมค์ไอ้เลขไมค์ยังไม่กระดิกเลย เสียงมันสะเทือนมันแล้วเปิดเปิดแล้วคนรับไม่ได้
<laughs> ครับ เพราะว่า เครื่องเสียงสองชุดนะ สองชุด
หมดไปห้าร้อยยูเมื่อกี้
ให้
ไม่อยากพกเยอะนี่แหละ พกเยอะหมดหมดเยอะทำเมาด้วยหมด
ให้ใครบ้าง
ฮะ
ให้ทุกคนเลย
เหมือนลันทรายยังหมดสองพันทั้งคืนนั้นเลย
เออ อันนี้ให้พระเอกไหนบ้าง
ให้นางเอกคนเดียว
ให้นางเอกใช่ไหม
ไม่ใช่นางเอกนางเอก
โอ้โอมแอมโอมแอม
ไม่ใช่ปลาย
ฮะว่าปลายนะ
รู้จักไหม
รู้จักรู้จัก รู้จักน้องปลาย
รู้จักไหม
รู้จัก
โอ้บอกผมโสดหน่อยใครใครบอกวิเศษมาคนเดียว
<laughs>
ใครหน่อย
นอนแต่หกทุ่มตื่นมาเตยล่าพอดี
ใครหน่อย ใครบอกวิเศษมาคนเดียวเพื่อนเพื่อนยุให้มานะ
แป๊บนึงเลย
เพื่อนเรียนด้วยกันเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงนะมึงอย่าไปเกรงนะ
ระดับเสียมาแล้วเนี่ย ติปนักร้อง
สาธุ ราคาหมื่นสองพันเลยนี่กูเมานะเมื่อไหร่
เดี๋ยวไปฟัง
ตีจนหมอบเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ตีจนหมอบเนาะ
ของบอสครับเสียนนท์ครับ
เฮียสายัน
บวกกันครับ
เออโทรหาอาจารย์สายันปุ๊บ
สาม ข้าม
เจ้าตอบว่าไงบ่
อันนี้พ่อยุทธนะครับ
เจ้าเข้าใจไง
ไม่ว่าโอ้ยไปโทรหาเขาก็ต้องไปตัว
เออ
เป็นบ่มันไปว่าอะไรก็ต้องไปครับผม
อ่า
ครับ
เป็นยังเป็นยังตรงไปครับ
ยืมเข้ามาเลยครับนี่ครับยืมตัวเข้ามามือกับฝากเพื่อไปส่งเขาเลย
แมนบ่
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แมนบ่เขายืมเข้ามาแล้วก็บอกว่าป้องวันนี้เลยแต่ผมได้ยังไงก็ซื้อเอา
ว้า
สามพันกับสุดท้ายกว่า
เอาไปสิเบิดปีบลังเสียบี
แน่นครับ อ๋อไปมันปีดีครับเนี่ยแนวนี้เนาะ
โอ้เดี๋ยวไปปีสุดยอดแล้ว
ครับ
เครื่องเสียงสองสุดนี่ไหมโอ้ย
ครับ สองสุดนี่ครับ
ครับ
หาที่ไหนไม่ได้นะครับ สาวน้อยเพชรแพง festival เลยครับนี่ครับ
ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการดีๆครับผม ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผม
ฝากเกี่ยวผ่านเป็นงานน้ำเนี่ย
เอากินยังไม่แม่
เอานึกว่าหมักฝรั่งไหม โอ้ยนายสัตว์เอ้ย เอาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีหลายช่องนะครับผมดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพูดในหลาย
อ่า
เอาเสียงแท้เอาเสียงแท้
ได้ส่องครับเราเนาะดีใจหลายครับ
ช่องช่องว่าเป็นซ่อง
โอ้ส่องว่า ครับเป็นยังไงครับผลงานครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สาวน้อยเพชรแพงบวกกับอูไซน์ซาวนะครับ
จะมีเกิดขึ้น
เราจะมีเกิดขึ้นมาอีกแน่นอน
อืม
ถ้าเอฟ ซี ต้องการครับผม
ก็มีสองชุด
ฝาก ฝากโหวตฝากให้ เอฟ ซี โหวต
ฝากโหวตให้เขามาอยู่วงน้ำเนี่ยครับผมผมอยากมาอยู่วงน้ำแง่ง
โหวตโหวตโหวตเขาคือโหวตออก
โหวตให้เขาเลยอย่าโหวตออกเลยผมโหวตเจ้าอยู่ท่านโหวตเขาว่าโหวตออกดิ มันแจ๋วที่เนี่ยเนาะ
เออ
ครับผม
ม่วน เฮียสายันเนี่ยม่วน
ว่าจะผมบอกยังบอก
อ้าว
สวัสดีครับ
รถแห่
นางฟ้านาห้าน
เอฟซีมาจาก
ไปเลยค่ะ
นางฟ้า
นางฟ้านาห้าน
บาลาลา ตั้งแต่รถแห่
ไม่สิ
ไม่ครับ
จนถึงเช้าวันนี้
อุ้ยยังไม่นอนเลยเนี่ย
ยังไม่ได้นอน
เลิศ
เลิศ ก็มีที่ตีแหละเนาะม่วนครับม่วนเนี่ย
นี่ครับ
มวนครับมวนแน่
ฝาแฝดนะครับแฝดสาม
อันนี้อันนี้แปดสยอง
ไปขอถ่ายคู่กับคนนี้หน่อย เนี่ย
หัวคุณแม่เหรอคะ
ขอบคุณหลายครับที่ติดตามครับ
จ้า
ม่วนครับม่วนเนี่ยมีที่ตีเนี่ยขอบคุณนะอ่าที่ที่ให้
อันนี้คุณแม่มาครั้งแรกนะเนี่ย
เออกลับมาครั้งแรกที่
ตะกี้ก็ ฟังเฮียสายัน เฮียสายันซาวนะครับ เจ้าของสายันซาว ที่เอาเครื่องเสียง มา ร่วมปิดฤดูกาลกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เครื่องเสียง วันนี้นะครับ ถือว่าสุดยอด ของเครื่องเสียงนะครับ ไม่มีวงไหนทำได้นะครับ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงเดียวคณะเดียว นะครับ เครื่องเสียง สุดยอด
สองคนแล้วเจอกันวันที่ยี่สิบสาม กันยา ยี่สิบสามกันยานะสถานที่แห่งนี้ครับ
นี่ นี่นี่สองคน ไม่มีใครขึ้น แล้วก็รถไม่มีใครเต้นเต้น
ได้เลยครับ
สวยสวยนะครับ
เจ้าจันเอง
มีที่ตีแล้วมันเลิศ
ตัวตัว ตัวตัว
สวยสว
มวนมาครับมวนมาครับ
ย
เลิศ
เครื่องเสียงดังดีบ่คุณแม่
ดังกระหึ่มเลยค่ะอะไรอ่ะเก้าสิบหกดอกว่ะ
ครับ เลิศครับ
ลงหยุดลงไม่ที่ตีแล้วเนาะ
เลิศ
ต้องว่าอยู่เป็นเป็นมุมพอดี
เฮียสายันกับพ่อยุทธ พูดคุยทักทายกันนะครับ
ฝันว่าน้องปลายมีแฟนเมื่อคืน มันมันมีแฟนเฉยมัน
ครับ พาเก็บภาพความทรงจำวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ชมนะครับที่ไม่ได้มาดูในงาน อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจก็พูดแล้วนะครับว่า ถือว่าเป็น ปีแรกนะครับตั้งแต่ตั้งวงมาที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจ เยอะมากนะครับ เดาๆว่าน่าจะประมาณหมื่น หมื่นห้าพันคนนะครับเมื่อคืน
ไม่ไล่ไม่ไล่ฟ้าสิฟ้า ไม่ไล่ฟ้าดิ ไม่ไล่ฟ้า เอาไม่ส้น แฟน สิบบาทเองถ้าเข้าไม่สนมีหกสิบ
เอา เอาเย็นเอาเย็น
เอาหกสิบนาทีนะ เย็นหนึ่งร้อนหนึ่ง ไม่ซอนหกสิบทันทีนะ
ยายคือบอกกลับยาย
โอ้ทานร้านอยู่
อ๋อร้านไปใส่ครับร้าน
นักดนตรี
โอ้ร้านนักดนตรี ยายอยู่อยู่บ้านใดครับนี่
ปัญญาขาวจ้ะ
อำเภอโกสุมนี่นะ
จ้า
อ๋อครับ
เก็บของแล้วจังสิพายายกลับบ้าน
มามาตั้งแต่ เมื่อคืนติครับหรือ
มาตั้งหัวค่ำพุ่นแล้ว
โอ้หัวค่ำเมื่อวานน่ะนะ
จ้า
โอ้
ร้านโตหาเลย เอาไปไปข้างหน้ารอบประตูกันสิลูก ข้างไง
เอาครับ เอฟ ซี ผู้ชมทุกท่านนะครับก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกัน โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มีแต่ความโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็ อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับช่องสมชิด Channel ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ